ไปต่อกันที่เรื่องของทางการเยอรมนีอายัดเครื่องบินราชพาหนะส่วนพระองค์นะครับวันนี้อัยการสูงสุดมั่นใจในพยานหลักฐานที่จะใช้ต่อสู้ในคดีความดังกล่าวเพื่อจะถอนคำสั่งอายัดเครื่องบินก็คาดว่าศาลกรุงเบอร์ลินนั้นน่าจะนัดเบิกความได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ครับ นายจุลสิงห์วสันตสิงห์อัยการสูงสุดเปิดเผยว่าขณะนี้คณะทำงานอัยการได้เตรียมพยานหลักฐานต่างๆไว้พร้อมแล้วในการต่อสู้คดีถอนคำสั่งอายัดเครื่องบินส่วนพระองค์โบอิ้ง 737-400 ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่จอดอยู่ที่สนามบินเมืองมิวนิกโดยของศาลกรุงเบอร์ลินนะครับทั้งในส่วนของพยานบุคคลและพยานเอกสารที่เกี่ยวข้องในการแสดงความเป็นเจ้าของเครื่องบินส่วนพระองค์ลำดังกล่าวที่เตรียมนำเข้าเบิกความและแสดงให้ศาลนั้นเห็นว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นไม่ใช่เครื่องบินของรัฐบาลไทยหรือของกองทัพ ทั้งนี้ทางคณะทำงานอัยการมีความมั่นใจเป็นอย่างมากเพียงแค่รอวันนัดจากศาลกรุงเบอร์ลินเท่านั้นว่าจะนัดขึ้นเบิกความในวันไหนโดยคาดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ส่วนการดูแลรักษาเครื่องบินโบอิ้ง 737-400 ลำดังกล่าวอยู่ระหว่างรอการพิจารณาของศาลทางทีมช่างเครื่องส่วนพระองค์สามารถเข้าไปดูแลรักษาเครื่องยนต์ได้ตลอดเวลาครับ